สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่าน มาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทีมปืนใหญ่ Arsenal กันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เริ่มกันที่ล่าสุดนะครับ ทัพนักเตะ Arsenal หลังจากที่ไปเล่นให้กับทีมชาติในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นที่เรียบร้อยทั้งวิลเลียมซาลิบา ดาบิดลายา บุกโยซากา ดิเคียนไลท์ อารอนแรมเดลครับ ในขณะที่เอเบริซี่เอเซ่ครับ นักเตะคริสตัลพาเลซที่ Arsenal เคยให้ความสนใจติดต่อกับเอเย่นต์ของนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เกี่ยวกับการย้ายทีมมาแล้วครับ ฟุตบอลทรานเฟอร์ได้เปิดเผยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี สามารถออกจากสโมสรได้หากได้รับข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับ โดยนักเตะยังเหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซอีก สาม ปี และเขาไม่ได้แสดงความต้องการที่จะย้ายออกแต่อย่างใดครับ ก็ต้องติดตามสถานการณ์สำหรับเอเบริซี่เอเซ่ครับ Arsenal ก็ให้ความสนใจในตัวนักเตะอยู่ครับ อาจมีความเคลื่อนไหวในดีลนี้เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ไปกันต่อที่กระแสข่าวลือเล็กน้อยออกมาเกี่ยวกับดีลของมิเกล เมริโน่ครับ ว่ามีคนในตำแหน่งบริหารของ Arsenal ที่มีข้อกังวลเกี่ยวกับอายุของมิเกล เมริโน่ ซึ่งสโมสรได้มีแนวโน้มที่จะซื้อผู้เล่นที่อายุน้อยเพื่อต่อยอดสำหรับอนาคตครับ ทำให้การเซ็นสัญญานั้นมีความซับซ้อนเกิดขึ้นกว่าที่เห็น อย่างไรก็ตามครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้รายงานไว้ว่า Arsenal มั่นใจจริงๆที่จะปิดดีลมิเกล เมริโน่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ข้อตกลงกับเรอัลโซเซดัดในแพ็กเกจ สามสิบ ล้านยูโร โดยผู้เล่นหยุดพูดคุยกับสโมสรในสเปน เพราะเขาต้องการที่จะย้ายมายังเอมิเรตส์สเตเดียมครับ ในขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับได้พูดถึงจูเลียน อัลวาเรสครับ ฉันไม่มีอะไรจะพูด เขาเป็นผู้เล่นของเรา เขากำลังจะกลับมาเร็วๆนี้ ฉันจะกอดเขาและแสดงความยินดีกับเขา แล้วเราจะเริ่มทำงานด้วยกัน เขาเป็นนักเตะของเรา ฉันไว้วางใจเขา ก็ต้องติดตามดูสถานการณ์ของจูเลียน อัลวาเรสกันวันต่อวันเลยครับ ว่าบทสุดบทสรุปสุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะลงเอยยังไงครับ โดย Arsenal นะครับยังไม่มีการขยับสำหรับดีลนี้นะครับ แต่มีการเฝ้าจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ อัปเดตดีลของเปโดเนโต้ครับ ปีกของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับ หลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องว่าหาก Arsenal สามารถคว้าตัวมิเกล เมริโน่ได้สำเร็จ Arsenal จะหันไปให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับเปโดเนโต้ โดยแหล่งข่าวยืนยันว่าเปโดเนโต้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เดอะกันเนอร์กำลังพิจารณาอยู่ครับ มีรายงานว่าความเห็นล่าสุดของเปโดเนโต้บ่งชี้ว่าเขาไม่ได้คิดถึงการย้ายออกจากวูฟแฮมตันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมมีความสุขจริงๆ ที่ได้อยู่ที่นี่ และพาทีมไปสู่อีกระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ ก่อนหน้านี้เกลี่โอนิลครับ ผู้จัดการทีมวูฟแฮมตัน ยอมรับว่าหากมีข้อเสนอที่พอใจทางสโมสรอาจต้องพิจารณาข้อเสนอที่เข้ามาครับ ในขณะที่มาร์กเซยครับยังคงถือว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของเลกิปครับ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามาร์กเซยอาจยุติการไล่ล่าตัวเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียหลังจาก Arsenal ปฏิเสธข้อเสนอจำนวนมากถึงสามครั้ง ข้อเสนอที่หนึ่งครับขอยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบ ล้านยูโร ข้อเสนอที่สองครับซื้อขาด ยี่สิบ ล้านยูโร ข้อเสนอที่สามครับซื้อขาด ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโร อย่างไรก็ตามครับเลกิประบุว่าการซื้อขายยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะอย่างใดก็ตามเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของมาร์กเซยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ และนี่คือสรุปข่าวสำคัญของ Arsenal ประจำวันนี้ครับ หวังว่าแฟนปืนใหญ่จะติดตามกันอย่างใกล้ชิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวแล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ